นี่ตัวนี้ อุ้ย เฮ้ย ตัวนี้เป็นเจ้ากรีน แต่ว่าตัวสีดำ อย่างนี้เราจะเรียกมันว่าชื่ออะไรดีล่ะครับเนี่ย อ๋อ เป็นแซนจริงๆด้วยครับ เป็นโครงกระดูกที่น่ารักนะ ดูดิ อ๋อ เป็น boyfriend ที่เป็นเกมเต้นใช่ไหม
ใช่
ใช่
ไหนขอดูหน่อย <laughs> ทำไมกับใส่เสื้อแบบเนี้ย สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับพวกเราทั้ง3คนอีกแล้วนะครับ กับ PaGazzy พี่เซนและก็น้องซีซ่าฮะวันนี้เราจะกลับมาเล่นตามหาตัวละครกันอีกใช่ไหม
ใช่
แต่วันนี้มีอัปเดตใหม่เลยครับซีซ่าก็คือ map นี่เป็น map จริงเลยถูกป่ะ
ใช่
ไม่ใช่เป็น map เดิมที่มันไม่สวยแล้วครับตอนนี้ครับนี่ดูเป็น map จริงของ Rainbow Friends เลยฮะปาว่าวันนี้น่าสนใจมากเลยอุ้ยเจ้าเขียว
ใช่ เฮ้
ใครมาแปลงร่างเป็นเจ้าเขียวตรงนี้ครับ
เกไป
อ่ะซีซ่าพาป้าไปหาหน่อยครับว่ามีตัวอะไรบ้าง
มันอยู่ตรงนี้ครับออกมา
ตัวแรกของเราครับ ปึ๊บ อุ้ยเดินทะลุประตูไปเลยเหรอ ครั้งก่อนที่เราจับมาเนี่ยมันก็ยังอยู่ถูกปะ
ใช่
เนี่ยตัวละครยังอยู่หมดเลยครับไหนดูซิ ดู ตัวที่ป้าชอบ นี่ไง เนี่ยครับทุกคน เนี่ยตัวที่ป้าชอบก็ยังอยู่นะครับเนี่ย
มาครับ
โอ้เยี่ยมเลยอย่างนี้เราก็สามารถหาตัวละครเพิ่มได้เลยถูกปะ
ใช่แล้วมาอัปเดตตัวละครใหม่
ใช่
โอ้เยี่ยมครับไปซีซ่าพาป้าไป
ข้างนอกตรงนี้ครับ
ข้างนอกนะปึ๊บ
กล่องที
ตรงไหนเอ่ย
กล่องทีสีม่วงครับ
อ๋อกล่องสีม่วงนี่นะปึ๊บ กด E อ๋อนี่ เจ้าส้มพี่แซน ตัวนี้ป้ายังไม่ได้
วันนี้หนูได้แล้ว
เนี่ยป้ายังไม่ได้ เนี่ยครับจระเข้สีส้มเนี่ย
สภาพเดิมมันดิ
ตัวนี้มันเดินงอกแงกงอกแงกนะไปซีต้ามีตัวไหนอีกครับ
ฟ้าลูกของขวัญเนี่ยมันเป็นตัวชมพูอ่ะ
เนี่ยเหรอ
ใช่มันเป็นชมพูเป็นตัวละครใหม่ใน chapter 2
ไหนดูหน่อยปึ๊บ จริงด้วย โอ้นี่ แอบ spoil เลยใช่ไหมพี่เซน
ใช่ตัวแน่เป็นตัวละครใหม่เลย
โอ้ตัว อ๋อเพราะตัวนี้เป็นตัวละครใหม่นะครับทุกคน
อยู่ใน chapter 2
ป้าขอดูหน่อย ป้าขอดูหน่อยปึ๊บ อุ้ย นี่ chapter 2ครับ chapter 2นะฮะเราจะได้เจอตัวนี้แน่นอนถูกไหม
ใช่มันจะเดินแบบยืนนิ่ง
ใช่
นี่คือเจ้าชมพูใช่ปะ
ใช่
ดูหน้าเดินไปดิ โอ้
ถ้าเดินแบบไม่ขยับขา
สุดเจ๋งครับไปซีซ่ามีอีกนะ
ข้างบนชั้นสอง
อุ้ยมันกระโดดได้มันกระโดดได้ชั้น2ปึ๊บ นี่ปะ
นี่ไงนี้ปะ
ไหนครับ
เห็นไหม
อ๋อในห้องลับนี่นะ ปึ๊บ
ตัวนี้เป็นตัวละครใหม่
ป้า ขอกดกูก่อนปึ๊บ เฮ้ยตัวนี้มันเป็นเจ้าบูนี่ใช่ปะ
ใช่
ใช่
เป็นเจ้าบูแต่ว่ามันมีความต่างอยู่ตรงไหนอะ
ต้องสี่ตัว
ตรงสีตัวมันเหรอ
ใช่
สีมันเป็นสีอะไรครับพี่เซน
มันเป็นสีน้ำเงินกับสีดำเปลี่ยนสีกันอ่ะ
โอ้โหอ๋อนี่ไงสีมันเปลี่ยนได้ครับ ทุกเรือนร่างเลย อ๋อตัวนี้ก็แปลกดีครับมีออร่าด้วยไปซีซ่า
หรอก เดี๋ยวแล้วตรงนี้คือเป็ดดำเราเคยเก็บแล้ว
อ๋อแปะแกะดำนี้เราเก็บไปแล้วไปเช็คก่อนอุ้ยยังครับซีซ่าปะยังไม่ได้ตัวเนี้ย
แต่หนูได้ไปแล้ว
หนูก็ได้แล้วเป็นตัว
อ๋อตัวนี้คือตัวที่พี่เซนชอบจำได้ไหม
จำได้
เนี่ยโอ้โหตามันเป็นแสงแล้วก็โอ้ยบนหัวมีไฟด้วย ตัวนี้ก็สวยดีครับ ไปซีซ่ามีตัวไหนอีก ตัวไหนครับซีซ่า
ใน
เข้าประตูไปใช่ไหม
ใช่เห็นกระดูกไหม
กระดูกเหรอ
กระดูกด้านหลังตรงที่หนูยืนอยู่ครับ
ตรงที่หนูยืนอยู่อ๋อโอเค ปึ๊บ อุ้ย
<laughs>
มีหมูด้วยเหรอ
ใช่
เอ๊ะตัวนี้มันคือใครอ่ะเป็น Piggy Friend นะทุกคน เป็นหมูแต่ว่าตัวสีส้มเหรออ๋อเป็นหมูที่อ๋อเข้าใจแล้วสีทำเหมือนสีตัวหมูจริงๆเลยเนาะ
ใช่
โอเค good very good ครับไปเด็กๆไปต่อ
ต่อ
เชิบ ตามเด็กซีซ่าไป ซีซ่าโอ้ยนี่มันเป็นห้องส่งกล่องนี่ใช่ไหม
ย่า
มีตรงไหนอีกครับ
มันทำอะไรนี้
นั่นแอนเราเดินสำรวจกันไปเรื่อยๆนะ
ลงมาตรง
เชิบอุ้ยตัวนี้ปะยังไม่ได้ครับซีซ่า
เป็นตัวแบบไหน
มันน่าจะเป็น skeleton ปะ
เกเลตันมันเป็นแซมเหรอ
มันเป็น sand เหรอไหนขอดูซิมันคืออะไรอ่ะ
ตัวนั้นหนูได้แล้ว
อ๋อเป็น sand จริงๆด้วยครับ ปึ๊บ อันแอนโอ้
โอเค
<laughs> เป็นโครงกระดูกที่น่ารักนะดูดิ <laughs> ไป
โอเคไปห้อง
ห้องนี้เหรอ
ใช่ห้อง
โอ้ยนี่มันเป็นห้องเจ้าส้มนี่
ใช่หนูไป
โอ้ยมันมีหลังประตู ฟ้ายังไม่ได้
พาครับ
นี่ตัวนี้อุ้ย เฮ้ย ตัวนี้เป็นเจ้ากรีนแต่ว่าตัวสีดำ
อืม
อย่างนี้เราจะเรียกมันว่าชื่ออะไรดีล่ะครับเนี่ย เป็น Dark Green ครับ <laughs> แล้วตามันสีแดงครับพี่เต้น ดูดิ Dark Green ครับทุกคน อ่ะในห้องนี้มีอีกไหมอ่ะ ตรงนี้จุดที่ให้อาหารจำได้ไหมที่เรามาให้อาหารเจ้าส้มกันอ่ะ
ได้จำได้
ไป Dark Green ปึ๊บ
ในนี้มีไหม
ลงไปข้างล่างไหมปึ๊บ
ตรงนี้อยู่อ่ะ
ไหนครับพี่เต้น อ๋อนี่ไง ตัวนี้ครับ เป็น God Friend ครับนี่คือ friend พระเจ้าครับเด็ก
เจ้า
อืม
ๆเป็นพระเจ้าครับอุ้ยระดับ
ระดับฮาร์ด
hard ด้วยโอ้ แสงสว่างวาบ
ใส่ปลา
โอ้ยแล้วเขาไม่มีขาครับเขาเดินเขาลอยได้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
โอ้ยแต่เขาเดินตลกจัง
ในนี้ที
เหมือนท่าเดินปกติอ่ะ
<laughs> อ่ะมาเดี๋ยวตามซีซ่าไปสิ map นี่ map จริงเป็น map ของ Rainbow Friends จริงๆเลยนะครับทุกคน เนี่ยเราเล่นกันจนพรุนเลยใช่ไหม
ป้าข้างหลัง
ตรงนี้เหรอ เอ๊ะตรงนี้เหรอ มีไหมโอ้บนโต๊ะนี่มีอะไรเอ่ยเป็นมีดเหรอ ไม่ได้ ซีซ่าไปกันต่อครับ อุ้ยนี่ไงตัวนี้ครับป้าเจอตัวนี้เป็นตัวสีดำครับ
หรือว่าเจอ เราได้เอาไปตัวออกไปสามตัวแล้ว
เป็น dark มันชื่อว่า Dark Magic ครับพี่เซน
นะ easy
Dark Magic นี่ไงปึ๊บ อ๋อหัวเป็นชมพูเฮ้ยตัวนี้ก็สวยดีครับ
มีสามตัวนะ
อ๋อโอเคไป ซีซ่านี่คือเด็กจอมหาตัวละครนะฮะ เอาพี่เซนมางี้ครับ ปึ๊บอุ้ยอ๋อนี่มันเป็นจุดเริ่มต้นเฮ้ยเดี๋ยวเราเด็กๆเรามาเช็คก่อนดีกว่าครับว่าเราได้ไปกี่ตัวละ อุ้ยเราได้กันไปเยอะเลยนะเนี่ย ยังมีอยู่ โอ้มีเยอะอยู่ครับที่เรายังไม่ได้ครับซีซ่า
อ้าว
เราต้องหา อีกเยอะเลยฮะ ไปซีซ่าครับเดี๋ยวเราช่วยกันหากันอีกสักตัวดีกว่าไหม
โอเคครับ
ไปเด็กๆออกนอกห้องมาปุ๊บ โอ้ห้องนี้น่ากลัวเพราะว่าห้องนี้ถ้าเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นห้องเป็นทางตันฮะ
เอา ห้องนี้ไม่ใช่
โอ้ยมันมี
ใช่
ไปขึ้นมา ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อุ้ย
โอ้
boyfriend
ถามจริง
บอยเฟน
คือ boyfriend
ไม่ใช่ มันเป็นFriday ป่ะอ๋อเป็น boyfriend ที่เป็นเกมเต้นใช่ไหม
ใช่
ใช่
ไหนขอดูหน่อย <laughs> ทำไมกับใส่เสื้อแบบเนี้ย
เนี่ยเขาทำลาย
ปกติเสื้อเขาต้องมีวงกลมไม่ใช่เหรอ
ห้องกลมแล้วก็
ใช่ไหม
ใช่
ขีด
เขาน่าจะกลัวลิขสิทธิ์หรือเปล่า
ใช่
อืม
แต่ก็เท่ดีครับดูจากหมวกนี่น่าจะใช่นะ
ใช่
จ้ะ
โอเคไปเราหากันอีกสักตัวดีกว่าครับซีซ่า
เป็นใส่ชุดสีขาว
เอ๊ะตรงนี้เราน่าจะยังไม่ได้มาเปล่าซีซ่าเนี่ยดูดิ
ไหน
โอ้นี่มาแล้วป่ะเฮ้ยมาแล้วมาแล้วกลับไปก่อน
มาแล้ว
เพราะว่าแมปมันยังทำไม่เหมือนจริงซะทั้งหมดนะ
ใช่
อืม
เพราะตรงห้องส้มเนี่ยเพราะจำได้ว่ามันมีเดี๋ยวเราลองคานไหมเอ้าคานไม่ได้เหรอตรงนี้มันคานแล้วเข้าไปตรงนี้ได้นะโอเคไม่เป็นไร ปึ๊บ นี่ก็ยังไม่ได้ ปึ๊บ ก็ยังไม่ใช่ โอ้ตอนนี้เราจับมาได้เยอะแล้วเนาะเรามันก็เริ่มหายากแล้วล่ะถูกปะ
ใช่
ใช่ครับ
ปึ๊บ อ๋อนี่ไงตรงด้านหลังนี้ครับซีซ่าตอนด้านหลังนี้เรายังไม่ได้มาสำรวจเลย ปึ๊บ นี่ไงทุกคน
เฮ้ยลาวา
น่าจะเป็น lava friend ครับ
จาวาเฟนหนูได้ไปแล้ว
ไหนป้าขอดูหน่อยสิป้ายังไม่ได้เลย
easy
เป็น easy เหรอ นี่ไงเจอแล้วปึ๊บ
โอ้โหอย่างเท่
<laughs> นี่ก็คือ lava friend นะ
เท่เลย
ไป เฮ้ยเราเดินขึ้นสะพานเล่นกันไปดีกว่า
เนี่ย
ไป ลาวาลาวา อุ้ยมีดาวอยู่งี้ฮะกดรับเลย อุ้ยเป็นสองหัวครับ
โอ้
twin friend
สองหัว
ตัวนะครับ
ใช่ twin friend ครับเป็นสองหัวปึ้ง
เยี่ยม
นี่ twin friend ไป เราเดินกลับไปตรงด้านหน้ากันดีกว่า อ๋อ นี่ครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของพวกเราในวันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
กับเกม Rainbow Friends ครับ อัปเดตในการปรับแบบใหม่เป็นแบบจริงเลยถูกไหม
ค่ะ
ก็เป็นการหาตัวละครที่สนุกขึ้นถูกป่ะ
ใช่แล้ว
และที่ดีไปกว่านั้นก็คือครับ นี่ มันยังมี map อื่นอีก2 map ถูกป่ะ
ใช่
ซึ่งครั้งต่อๆไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเล่นให้เพื่อนๆดูกันดีไหม
ดีครับ
ครับ
โอ้เยี่ยมเลยครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของพวกเราทั้ง3คน เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามพวกเราทั้ง3คนด้วยนะครับ ส่วนในวันนี้ต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ
บายบา
บายบา
ย
ย
เอาไม่มีท่า
ป๋าเป็น Rainbow Friends ฟิบบี้
แย่
ไปแล้วหนูเป็นเกส